ปัญหา Digital Door Lock ไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันในการเชื่อมต่อบลูทูธได้หลังจากที่มีการใช้งานได้มาตลอด ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแหม่มนะคะ รายการสาระน่ารู้ดีๆ เอาใจทีมคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน ที่จะมาแนะนำเทคนิคการซ่อมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านเบื้องต้นแบบไม่ต้องถึงมือช่าง ซ่อมเองได้ง่ายๆ ปัญหา Digital Door Lock ไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันในการเชื่อมต่อบลูทูธได้หลังจากที่มีการใช้งานได้มาตลอด สาเหตุเกิดจากตัวรับสัญญาณของ Digital Door Lock มีการตัดสัญญาณหลังจากที่ไม่มีการใช้งาน วิธีการแก้ไขปัญหาต้องทำการ reconnect อีกครั้ง โดยแบ่งออกเป็น 2 วิธี วิธีที่ 1 สำหรับรุ่น DL 7600 TP 8100 TP 9000 ให้กดดอกจัน 2 ครั้ง ตามด้วย Master Pin Code กดสี่เหลี่ยม กด 5 และกด 1 ค่ะ สำหรับรุ่น ER 5100 ให้กดสี่เหลี่ยม ตามด้วย Master Pin Code กดสี่เหลี่ยม กด 7 และกด 1 ค่ะ วิธีที่ 2 ให้นำคลิปหนีบกระดาษมาเสียบช่องปุ่ม reboot ของเครื่องแต่ละรุ่น หลังจากนั้นให้เชื่อมต่อแอปพลิเคชันอีกครั้ง ซ่อมเองได้ง่ายๆ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แบบนี้กดติดตามที่ช่อง h e f e l e Thailand นี่เลย หากใครมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ